สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศเขาเรียกว่า ถนน อันนี้ก็คือถนนเขาตะเกียบเนาะ ซอยเนี้ยเส้นเนี้ยก็คือเขาตะคือเขาเรียกว่าหมู่บ้านตะ เขาตะเกียบนั่นเองก็ ถ้าลงไปด้านนี้จะเป็นหาดที่แอดกำลังเดินไปนั่นแหละเขาเรียกว่าหาดเขาตะเกียบ แต่ถ้า ขึ้นไปที่มันจะเจอสะพานข้างหน้านะคะ ถ้าขึ้นไปอ่ะ ก็ไม่สะพานนะมันเป็นทางแบบเหมือนโค้ง แล้วก็ขึ้นสะพานไปทางนู้นก็จะเป็นไปทางปราณบุรี แต่ถ้าตรงไปก็คือเข้าเมืองหัวหินเลยเนาะก็อันนี้จะเป็นทางเลือกของนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถที่จะอยากพักในตัวเมืองหัวหิน หรือท่านอยากมาพักในเอ่อเขาเรียกว่าแถวนี้ก็คือ ตะเกียบเนาะบ้านตะ หมู่บ้านตะเกียบนะคะ เขาตะเกียบ ก็ได้นะคะ หรือจะไปที่หาดเขาตะเกียบทางนู้นอีกเนาะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่เป็นถนนแบบว่าก็ค่อนข้างมีร้านค้าทุกๆอย่างเลย และที่สำคัญนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะก็คือเขาเรียกว่าตลาดธรรมรีนั่นเอง ก็จะขายทุกวันนะ จะมีอย่างเงี้ยค่ะ มีดนตรีด้วย มีดนตรีเล่น เล่นด้วยนะคะ นี่มีเวทีแล้วก็จะมี ที่นั่งสำหรับการนั่งดื่มเนาะซื้อดื่มซื้ออะไรมานั่ง แล้วก็จะมีอาหารทุกประเภทนะคะ นี่ อ๋อเขาเปิดนี่ค่ะ four day สี่วันเทอเอ่อพฤหัสศุกร์ เสาร์ แล้วก็จันทร์นะคะสี่วันนะคะ อ๋อตอนแรกแอดคิดว่าเปิดทุกวันเนาะ ก็อันนี้แหละค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น ที่ มีชื่อมานานมากก็คือตลาดจักรจันทร์นั่นเอง หรือตลาดชิกาดาเนาะ ที่จะอยู่ต้นก้ามปูนั้นเดี๋ยวแอดจะพาไปเดินดูสักครู่นะคะ ต้นก้ามปูแล้วซอยเนี่ยจะทะลุไปที่ หาด หาดตะเกียบเนาะ เดี๋ยวแอนเดี๋ยวแอดจะพาไปดูเพราะแอดอยากไปนะคะเพราะว่า เอ่อ ที่พักแอดเนี่ย มันมันทะลุทะเลไม่ได้อะ มันก็เลยก็ต้องมาซอย ซอยสาธารณะนะตรงเนี้ย นี่ค่ะอ่าเดี๋ยวเดินไปนะคะ ไปดูตลาดชิคาดา ตอนกลางวันนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ตอนเช้าเนี่ยหกโมงหกโมงกว่าแล้วหกโมงสี่สิบห้าก็จะบรรยากาศดีมากหัวหินก็ เป็นเมืองที่สงบนะคะสงบ แล้วก็ ผู้คนน่ารักนะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่า ไม่มีความแบบว่า เออ คนแบบ เมาค้างหรืออะไร นั่งอยู่ตามถนนเยอะแยะไปหมดไม่มีนะคะ เออ เนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็ถึงแล้วข้างหน้าก็จะเป็นตลาดชิกาด้านะคะ ตลาดชิกาด้าก็จะมีเวทีกลางสำหรับการแสดง ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเวทีสำหรับร้องเพลงด้วย ซึ่งตลาดชิกาด้านี่ขึ้นชื่อมากเลยนะ คือท่านสามารถมาเดินซื้อของแบบศิลปะหรือ unique unique ได้นะคะที่เนี่ย เนี่ยตอนกลางคืนสวยมาก แล้วก็โต๊ะเขาจัดดีคือสามารถที่จะนั่งทานอาหารแล้วมันไม่เบียดกันมันเหมือนได้เป็นการเรามานั่งทานชิลๆอยู่แบบว่า Open Restaurant เลยอ่ะเหมือนอยู่ในสวนอ่ะเนี่ยเขาจัดได้สวยมากเห็นไหม เออ เห็นไหม แอดก็พามาดูนะคะ เอาแค่ นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นวิดีโอไม่ให้ตัดต่อเนาะก็ข้างในเราจะมีของขายมีอาหารอะไรเงี้ยก็อาหารเนี่ยเราจะซื้อคูปองไปใช่ไหมแล้วก็ไปซื้ออาหารทานนะคะ นี่ ก็คือเขาก็ปิดแล้วเนาะไม่ให้เข้านะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปทะเลกันนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบวิดีโอที่แอดนำเสนอที่แบบว่า เออมันเป็น เมืองหัวหินนะ อันนี้ถนน เขาถนนอะไร หัวถนน หัวถนน ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่มารับชมมารับฟังนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะกลับซอยนะ เพราะแอดจะกลัวเพราะบางทีอะ หัวหินถ้าเข้าคุณเข้าซอยผิดคุณอาจชีวิตเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ มันมันไม่ใช่ซอยที่เราจะเข้าไปได้เนาะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน